ดีครับสวัสดีครับ
หลับไปเลยเด่น ซ่องเลยเหรอ ซ่องไม่เลย
ได้ มันมันอยู่ก่อนทีนี้เพื่อนออกดูได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเพิ่มกัน
มาหมดแล้วเด้อ
ดีไม่แห้งเลย ดีนะดูมา
เนี่ย ไม่ได้ อยู่มาหอดเด้อ
มันมีตื่นอยู่ ในในด้านหน้านี้อยู่ ก็เอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็เปิดแล้วก็ นะ ใช่
ก็บอกว่ากาวเป็นเลยนะ หลานมาหอดแล้ว สองทีไม่พอนะ
ล่มบอก ล่มนี่น่ะโรงเรียน แม่บ้านโรงเรียนบ่ได้ของ
เออ ไม่ได้เห็นแล้วอ่ะ
บ่ไม่ได้เห็น
ว่าเหลือแล้ว เหลือสองคนได้ไหมเนี่ย เขาก็ไปไว้เนาะ เพราะ เพราะว่ารอบล่าสุดอยู่กับว่าได้แบบบอกกล่าวอยู่กับป่า
ล่า